สวัสดีครับช่างเดชสกลครับวันนี้อัปเดตงานเจ้า ปาเจโร่นะครับปาเจโร่นี้ชิ้นส่วนรื้อนะครับรื้อออกมาแล้วก็จะทำการขัดคัสซีนะครับ ลบคมแล้วก็ขัดคัสซีทำสีของคัสซีรถก่อนนะครับซุ้มต่างๆถอดออกนะครับส่วนเจ้ากันชนหน้านี้ได้ตัดนะครับ เพื่อหลบยางสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับส่วนชิ้นส่วนที่ กองอยู่ตรงนี้กำลังแยกออกมาเพื่อเราจะส่งทำสีที่โรงงาน ทำสี powder coat นะครับ ส่วนที่เราเรียงๆไว้ในนี้คือบูทอาร์มทุกตัวที่มากับคัสซีตัวไหนที่มันใช้ไม่ได้เราจะต้องจับเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาจาก ของเก่ามาแล้วก็ ใส่ไปเลยนะครับค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ทางลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นบางคนก็คิดว่าซื้อตัดแพรมาราคานี้ทำไมการทำงานวางคานมันต้อง ค่าแรงแพงจังค่าแรงเป็นแสนเลยเลยจริงๆค่าแรงช่างไม่ถึงสามหมื่นหรอกครับผมบอกตรงๆนะครับ แต่ว่ามันจะไปเสียค่าอุปกรณ์พวกนี้ที่มันไม่มีในบิลนะครับ ทีนี้ก็แตกแค่นี้ครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับอย่างตัวเนี้ย แบบนี้ ผมก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เราไม่ได้ใส่แบบนั้นให้ลูกค้าเลยแล้วก็ พวกจานเบรกต่างๆนะครับเราก็ต้องมีทำการ ไป ปาดหน้าไปกลึงใหม่นะครับแล้วก็ ชุดผ้าเบรกผ้าเบรกนี่เราไล่เปลี่ยนใหม่หมดอยู่แล้วนะครับ ชิ้นต่างๆพวกนี้ที่มันไม่มีราคาในบิลเราก็ต้องเก็บเปลี่ยนให้หมดนะครับ ชิ้นส่วนพวกนี้คือเป็นการถอดบิ้วใหม่นะครับ นี่คือเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเข้า